วันนี้สวัสดีครับพี่เพื่อนๆครับผม วันนี้จะมาทอดเฟรนช์ฟรายส์ นะครับ ง่ายๆ ให้กับเด็กพิเศษกิน ของโปรดของ น้องทิปโก้ ไม่มีอะไรครับไม่ง่ายนี่แหละมันก็ไม่ต่างกันกับร้านทั่วไปหรอก นะครับ วันนี้ผมซื้อยี่ห้อนี้มาครับ นี่ยี่ห้อนี้ พี เอฟ พี นะครับ จะหมดแล้ว
Ready.
นี่
นี่
ครับ ผู้บริโภคก็มายืนอยู่ข้างหลังผมนะครับน้องทิปโก้ จะใช้เวลากี่นาทีกัน
จะให้ดี
ก็ตามคลิปนะครับที่ทำนะครับผม เอากรอบๆใช่ไหม
แล้วก็ใช่ไหมใช่
อ่าโอเคครับอันนี้คือเสียงแทรกเข้ามาครับ ตอนนี้เป็นยังไงมั่งเป็นไฟ อันนี้ฝึกลูกไปด้วยฝึกพูดนะครับผม ไงลูก เอาแล้วนะนี่จะเริ่มกรอบแล้วนะครับเราก็วิธีสังเกตว่าเป็นไฟนี่ จะให้กรอบนอกนุ่มในทำไงนะครับ อันนี้มีเคล็ดลับอยู่อย่างหนึ่งคืออยู่ที่การเล่นอุณหภูมิของไฟ กับ การใช้น้ำมันนะครับแล้วก็อุปกรณ์นี้มีมีอะไรไม่มากนะครับอันนี้ก็ได้หรือเราจะใช้ ตะหลิวที่เรามีก็ได้นะครับได้เหมือนกัน อ่าแล้วคราวนี้เรามาดูกัน นะครับอันนี้ใกล้แล้วเริ่ม ผิวภายผิวภายนอกของเฟรนช์ฟรายเริ่มกรอบแล้วนะครับอันนี้เราจะมาเร่งไฟ ประมาณสิบห้าวินาทีนะครับเพื่อที่จะให้ เฟรนช์ฟรายไม่อมน้ำมันนะครับอันนี้ พี่ที่น้องๆจำไว้เลยนะครับนี่คือเทคนิคนะครับ
นี่เลย
อ่า เนี่ยครับ ใกล้แล้วครับ จริงแล้วขั้นตอนการทำเฟรนช์ฟรายทำกินเองที่บ้าน แต่ก่อนผมทำแล้วผมไม่ได้ทำอัดบันทึกเก็บไว้ก็เลยลืมสูตรนะครับอันนี้ต้องขอโทษด้วย อันนี้เดี๋ยวทอดให้ดูก่อนละกัน นี่ครับ จะเหลืองนะครับ เอาละครับเสร็จแล้วครับผมเฟรนช์ฟราย จากนั้นนะครับเราก็ โรยเกลือลงไปเลยขนาดร้อนๆนะครับแล้วก็เขย่า นักชิมรอๆแล้วนะครับตอนนี้ เสร็จแล้วครับพี่โก้ทำไงครับเดี๋ยวก่อนก่อนให้ของการทำไงครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับครับผมขอบคุณครับที่รับชม
ที่รับชมนะคะ